ปาดเจ้าใส่ยัง
บัวกระด้งค่ะ มีบัวกระด้ง
មកនងគ្នាមកជិះនេះលេងបងប្អូនជិះលិចទឹក
ขึ้นไม่ได้มันรั่ว ไป ไปไม่รอด ไปไม่รอดไม่มีเรือ ท่านผู้ชมจะนั่งบัวกระด้งเนี่ย ไม่มีเรือค่ะ
មកនាំគ្នាមកជិះនេះលេងបងប្អូនសប្បាយហ្នឹងលិចទឹកទេ
ไอ้ติดอ่ะ บ้านเรามีไหมฝั่งนู้นมีไหม
មកអ៊ីនោះអត់មានទេ
เหรอเขาเรียกบัวกระด้งพะแลดพะแลดอะไร
ផ្លិតមក ជិះផ្លិតអីហ្នឹងផ្លិតអូ ផ្លែស្អីទៅប៉ាអើយនោះ
อ่า เออ
ស្អាត ណាស់
มีมีดอกด้วยน่ะ
អឺ
มีดอกแต่มีหนามด้วยค่ะ ยันปลา
នេះ ប៉ានេះនេះប៉ា
อ่ะ เอามองมา